ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปผมขอแนะนำร้านเติมเกม Richman Shop การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 300,000 คน ซื้อคูปองเกม One Punch Man ได้ถูกกว่าในตัวเกมเติมได้ทั้งผ่านไลน์และเว็บไซต์ เติมผ่านทางเว็บไซต์สามารถผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนกันเลยทีเดียวนะครับผม เพียงทักไปที่ Line @Richman Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% ต้อง Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT Channel นะครับโอเคครับวันนี้เรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมก็วันนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาเฮ้ย ไอเมลชากาดไอปีศาจห้าหัวนะมันชอบเดินผ่านวนเวียนเราซะเหลือเกินเดี๋ยวลุงจะล่อให้เนี่ยมาเดี๋ยวขยับที่ทางไปแถวหน้าบันไดเลื่อนก่อนนะทุกคนโอเคครับก็ เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมคออัศวินเลเวล10นะครับผมรวมทั้งเดี๋ยวผมจะไปเปิด เอาอาวุธนะครับผมอาวุธที่เป็นอาวุธของเมลชากาดด้วยนะครับวันนี้ครับผมอ่ะก่อนอื่นนะครับผมก็เราเข้าไปที่ ตึกดูดเงินกันก่อนแล้วกันนะตึกดูดเงินนะครับผมก็เดี๋ยวเราไปที่อัญเชิญเฉพาะครับผมก่อนอื่นเนี่ยเราไปดู เขาเรียกว่าเลือดอันติของมันกันก่อนแล้วครับผมแล้วก็เสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวเราค่อยไป รีวิวคออัศวินเลเวล10พร้อมๆกันไปเลยไปพร้อมๆกันเลยกับ อาวุธ เฉพาะของเมลซากานะครับปั๊บปั๊บยกขึ้นไปฟาดกากบาทแบมเข้าไปโอ้โหครับผมสรุปนี่ผมมองแล้วมันแทบจะไม่ได้ต่างกันกับของเดิมเลยนะแค่มันเป็นเอฟเฟกต์ออกมานิดหน่อยนะครับมา ของเดิมเหมือนมันจะไม่ยกตัวพวกนี้ขึ้นไปนะแต่ถ้าเกิดเป็นเลือดอติมันจะยกขึ้นไปนะทุกคนเดี๋ยวไปดูดิมาอีกทีนึงปั๊บโบ๊ะปักแบมเขาให้โอ้โหนี่ไงนั่นไงโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปอัญเชิญเฉพาะกันเลยแล้วกันนะครับผมก็ได้เตรียมตัวไว้แล้ว70ใบนะครับผมหรือว่า ตัวดาวกระจายเนี่ย70ใบนะ70ใบก็พอแล้วยุคนี้นะครับผมข้าวยากหมากแพงไปเปิดโอ้โห ขอเศษไอเนี่ย เศษสีเหลืองเยอะๆได้ไหม ไม่มีเลยครับผมเศษเมลมาโอ้เศษเมลมา2ครับผมจัดไปดีจัดไปดีเศษเมลไม่มาครับมาแต่เศษม่วงครับจัดไปดีโอ้โหเศษเมลมาอีก5ครับเอาจัดมา จัดมาโอ้โหไม่มีครับผมเป็นอาวุธของโจซีนะครับผม โอ้โหเศษเหลืองไม่ออกว่ะ หมดแล้วท่านผู้ชม เสียใจจริงๆเสียใจจริงๆเราไปใส่ดิไปใส่อีก198ได้9ใบไว้ทุกคนไปเปิดไม่ได้ต้องไป reset ก่อนนะฮะมา reset กับปึ๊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 บยืนยันรับรางวัลแล้วยังจะ reset ขั้นรางวัลด้วยยืนยันนะผมมาเราจะได้รางวัลปั๊บ ผมจะเปิดอีก3รอบนะอยากได้เศษตรงนี้15เศษนะเดี๋ยวได้ปะ8ปั๊บมา8มาดิ8มาดิได้มาอีก4เศษครับผมอยากทำเมลชากาศขึ้น5ดาวอีก2รอบนะเราขาดอยู่ประมาณ เดี๋ยวเราไปซื้อแบงค์ดีกว่านะครับทุกคนไปซื้อแบงค์ก่อนเลยจังหวะนี้700ได้ปะ700ได้ปะ700ไม่ได้ครับปองไม่พอครับผมเดี๋ยวเบรกไว้ก่อนเบรก350ได้ปะ350ได้อยู่ครับผม350ได้อยู่แบบดูแบบเราสู้ชีวิตเหลือเกินนะฮะเนี่ยไปเปิดมา88ก่อนจังหวะนี้ไป ปั๊บเข้าให้โอ้โหก็ยังไม่มีเศษนะไปอีกทีนึงดิปั๊บเข้าให้เรียบร้อยมาวันนี้มันลดว่ะ5ใบนะแต่มันใช้110แบงค์นะผมได้ปะเศษมาเอาเศษมาก่อนเลยจังหวะนี้15เศษครับผมอ่ะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปว่ากัน <laughs> โอเคครับผมเราไปอัพเกรดเจ้าตัวเมลซากาดของเรานะฮะเดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีนึงนะสำหรับตัวนี้รีวิวตอน5ดาวม่วงกันแล้วกันนะทุกคนนะ วันนี้เรามารีวิวคออัศวินเลเวล10กันนะครับผมคออัศวินเลเวล10นะฮะเดี๋ยวไปดูกันว่า มันจะโหดขนาดไหนนะมันจะโหดขนาดไหนวะคอเลเวล10อีก66เศษนะไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปขึ้นกันต่อนะก็พอดีครับผม5ดาวม่วงเราก็ขึ้น5ดาวพอดีเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวอีกทีนึงนะครับผม เอาละครับผมเดี๋ยวผมจะพา ไปที่ House นะครับผมไปดูคอของเราครับผมเราจะ ไปรีวิวคออัศวินเวล10แล้วก็เอาไปตีเพื่อนดูนะครับผมว่าเวล10เนี่ยเม็ดเจนมันจะเยอะขนาดไหนนะครับผมตอนนี้มันเป็นเวล1อยู่นะมันผมยังไม่ได้ใส่คออัศวินนะครับผมเดี๋ยวผมใส่คออัศวินไปก่อนนะครับผมปั๊บก็ให้ครับ ก็เปลี่ยนมาเป็นเวล10แล้วนะครับผมพลังขึ้นมาแสนกว่านะครับผมส่วนเวล1อันตรงนี้นะครับผมชำนาญคุ้มกาย 600% ของ HP สูงสุดนะครับผมก็เอาง่ายๆเวลตั้งต้นของมันนะครับผมจะเพิ่มชำนาญคุ้มกาย 600% นะฮะถ้าเกิดเป็นเวล4นะครับผมเป็นเวล4มันก็เพิ่มชำนาญคุ้มกายเป็น 650 ถ้าเกิดเป็นเวล10ครับมันจะเพิ่มขึ้นอีก 50% นะมันก็จะเป็นชำนาญคุ้มกาย 700% ก็คือเลือดม่วงของเราเนี่ยมันจะเยอะขึ้นนะครับผมแล้วก็เม็ดเจนมันจะเยอะขึ้นด้วยหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเยอะขึ้นนะครับผมเพราะว่ามันเพิ่มจาก600เวล4 650แล้วก็เวล10เป็น700ก็น่าจะเม็ดมันเยอะขึ้นนั่นแหละนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับผม 700% ของ HP สูงสุดดั้งเดิมเพื่อหักล้างความเสียหายที่ได้รับเอฟเฟกต์นี้จะครอบคลุมผลโดนัท ผลโดนัทอะไรนะทุยผลโบนัส HP นะครับผมและค่าหักล้างสะสมไม่เกิน 15 เท่านะก็จะไม่เกิน 15 เท่าของค่า HP สูงสุดนะครับผมเอฟเฟกต์ประเภทเดียวกันสามารถทับซ้อนกันได้นะครับผมก็นี่เลยครับผมเป็น 700 นะเวล 10 เดี๋ยวเราไปดูเวล 17 ดิเวล 17 ก็เป็น 750โหแล้วใครจะไปทำถึงเวล 17 ครับเนี่ยโอเคครับผมเราขึ้นเวล 10 เรียบร้อยแล้วทีนี้เราก็จัดไปฮะเราเอาไปตีเพื่อนใน PVP กันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมว่ามันจะตึงขนาดไหนนะครับผมมาดิครับผมจังหวะนี้ไปที่อันดับครับผมขอไปตีแห้วน้อยก่อนแล้วกันนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวก่อนผมต้องไปจัดคอก่อนผมใช้คอเวล 10 อยู่หรือเปล่านะครับผม
あなた不快だから。
ไปจัดตัวละครแป๊บเฮ้ยยังเป็นคอเวล 1 อยู่เลยไปเวล 10 ครับผมปั๊มเข้าให้ครับใช้เป็นคอเวล 10 เรียบร้อยแล้วผมจัดเป็น เมลเนี่ยเอาไว้หน้า เจ้าตัวราชาทะเลลึกนะครับผม มาเดี๋ยวเราไปลองดูกันดิแล้วก็ทำอาวุธเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ไปถือว่าเราจะไปรีวิวขวานสับด้วยนะครับผมไปจัดที่แห้วน้อยเลยก็แล้วกันนะแห้วร้อยแห้วน้อยจัดทีมไว้ก็ถือว่าเต็มสูบนะแต่เป็นคอของเจ้าตัวคอเกริวการชุบนะครับผมเราไปใส่กับคอเกริวการชุบนะฮะมา let's go ไปเลยฮะทุกคน มาครับเริ่มเกมเป็นแฟตของลุงได้เปิดก่อนนะครับผมโอ้โหอย่างยาวเม็ดเจนอย่างเยอะครับปั๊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 บเข้าให้โอ้โห10
受けてみろ。絶技。
ล้าน damage ครับแต่ที่แน่ๆคือเม็ดยาวจัดเลยนะทุกคนมาผมนะหายคู่หายคู่นะครับผมขวานสับปั๊บเข้าโอ้โห
早く殺す。
ขวานสับอย่างแรงครับผมและอย่างจับมาโอ้โห ดู เม็ดเจนของเจ้าตัวราชาทะเลลึกครับโอ้โหคือแบบโอ้โห เจ็บจัดดูครับเม็ดเจน <laughs> อย่างยาวครับผม มาหายาคูอีกแล้วครับผมขวานสับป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 าดไปหนึ่งทีครับผมอยู่ที่8
早く殺す。
ล้าน damage ครับฟินิกดิ่งเวหาของทางฝั่งลุงก็ปั๊มเข้าไปให้หนึ่งทีครับผม1 ล้าน damage ฮะจู่โจมบ้าคลั่งปั๊ม โฟกัสที่เม็ดนะโฟกัสที่เม็ดนะทุกคนแบมไปหนึ่งทีครับอยู่ที่200,000นะครับผม มาครับผมระเบิดจู่โจมของทางฝั่งลุงปุ๊บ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 โป๊เข้าให้90 ล้านนะฮะโอ้โหเรียบร้อยฮะไปวันเรียบร้อยแล้วก็ฮายาคุ
早く殺す。
โลซูปะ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 ปาดเข้าให้ครับผม2,200,000แล้วก็ตามด้วยอีกาซานา แบมเข้าไปครับผมจังหวะนี้ครับนี่เนี่ยเคาะไปหนึ่งทีฮะแล้วก็เคาะหน้าไปหนึ่งทีครับที่โกเกสึฮะโกเกสึกำลังยืนแบบมาดิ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 ครับโอ้โหแล้วดูเม็ดเจนของอัศวินนะโอ้โห ก็ลืมบอกไปครับทางอัศวินขับเคลื่อนของ LUNG YUT เนี่ยใช้เป็นสาย HP แล้วนะครับผมก็เป็นเลือดแบบเต็มๆนะฮะเดี๋ยวจบเกมนี้เดี๋ยวจะพาไปดูของของอัศวินด้วยเลยนะพ่อเคาะไปหนึ่งทีครับผมเคาะแอบต่อยเหรอแอบต่อยฮะแต่ตอนนี้คือแทงท็อปไปไหนก็ไม่รู้ครับแทงท็อปหายไปไหนก็ไม่รู้คิงเอนจินมาจังหวะนี้ครับผมไปกันต่อเลยแล้วกันเคาะไปหนึ่งทีฮะแล้วก็เคาะมาหนึ่งทีโอ้โห อัศวินผมแทบไม่สะเทือนฮะมาครับผมมาเล็กจู่โจมแปดปาดไปหนึ่งทีครับอยู่ที่3ล้าน9นี่ขนาดสายเลือดยัง3ล้าน9นะทุกคนเคาะไปหนึ่งทีฮะ มาโอ้โหเรียบร้อยกระบองตายฮะแล้วก็แทงท็อปกลับมาครับแทงท็อปกลับมาก็โดนต่อยได้ครับผมต่อยหน้าไปหนึ่งที ไปที่3ล้าน2นะผม3ล้าน2ต่อยไปอีกครับผม ดูเม็ดเด่น <laughs> เม็ดแทบไม่ลดเลยนะครับผมเม็ดนี่คือยังยาวเหยียดอยู่เลยนะไปกันต่อเลยจังหวะนี้ผมมาปั๊บเรียบร้อยฮะตีไปหนึ่งทีครับเบ้าหน้าไปหนึ่งดอกแล้วก็ยังไงต่อฮะโอ้โหระเบิดเบาๆครับไม่เจ็บเท่าไหร่เพราะว่าเรามีแบบชำนาญคุ้มกายเยอะไงไปปาดปาดปาดแปดปาดไปหนึ่งทีครับโอ้โหแทงท็อปติดไอ้นี่นะครับผมเขาเรียกว่าติดไม่ย่อท้อของทางคอฝั่งเกริวนะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเราลบล้างกันได้ครับจู่โจมปั๊บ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 ทุบเข้าไปฮะเรียบร้อยแล้วก็โดนติดกระกอนหนึบหนับไปเรียบร้อยปาดไปหนึ่งทีโดยแฟตของเราครับอยู่ที่2,300,000 damage นะผมไปกันต่อโอ้โหระเบิดมาฮายาคุโรสุโอ้บับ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 กากบาทไปหนึ่งทีครับผม อีกาสนายซ้ำไปหนึ่งทีครับผมจู่โจมบ้าข้างปั๊บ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 เรียบร้อย ยังไม่ตายครับตอนจะเดี๋ยวตายแล้วเดี๋ยวโดนเคาะเดี๋ยวตายโอ้โหมีฮิวครับมีฮิวครับจังหวะนี้ครับผมมา เคาะมาผมโดน โดรนของจริงเคาะมาครับอยู่ที่ตัวที่2นะฮายาคูครับผมปับปับปัดปัดแปดปาดไปหนึ่งทีผม1,800,000ฮะแล้วก็ตามด้วยฟินิกอีเวหาครับผมยัดไปที่เป้าหน้าของแทงท็อปอีกหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็เคาะไปโดยจู่โจมบ้าข้างอีกหนึ่งทีครับผมเคาะเบาๆแบบเจ็บๆครับผมมาไปแล้วฮะจังหวะนี้ครับผมแทงท็อประเบิดจู่โจมครับไปปึ๊บปั๊บปั๊บปั๊บแบมไปครับผม39ล้านนะฮะ39ล้านแทงท็อปก็ไปหวานเรียบร้อยแล้วนะฮะแทงท็อปไปหวานเรียบร้อยแล้วก็เป็นทางโดนของจริงแล้วก็ตามด้วยกระบองเหล็กครับผมหมาเหล็กจู่โจมปาดปาดครับหมาเหล็กจู่โจมแล้วกระบองเหล็กลุกขึ้นมาเมื่อกี้กระบองเหล็กขึ้นมาแล้วก็แต่ก็โดนต่อยไปโดยลูกน้องของแทงท็อปนะครับแล้วก็ลุกขึ้นมาอีกครับกระบองเหล็ก กระบองเหล็กก็ยังลุกขึ้นมาแต่ก็ยังโดนขวานสับ ขวานสับหิ้วไปสับครับผม ยกขึ้นไปบนฟ้าแล้วไปสับบนกลางอวกาศนะครับผมตกลงมาตื่นแล้วตื่นอีกนะครับผมแล้วก็ตามทุบไปโดยราชาซีฟู้ดของเราอัดไปที่3,100,000 damage เรียบร้อยครับผมชนะไปนะโอ้โห ก็เมลซากาศผมไม่รีบขึ้น5ดาวนะครับผมก็ตามสภาพนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูอัศวินขับเคลื่อนนะครับผม
あなた不快だから。
怪人どもが大量に湧いて出ている。
อัศวินขับเคลื่อนของเราครับก็เป็น
しかしヒーロー協会は情報不足だ。
HP กับ HP นะครับผมก็มีใส่ความเร็วขึ้นมาช่องหนึ่งนะครับผมก็เน้นสายเลือดนะครับผม HP ล้วนเลยนะครับผมนี่โอ้โหความเร็ว 645 เลือดอยู่ที่ 20 ล้านนะสำหรับ
知っている情報すべて吐いて楽に死ぬかだ。
อัศวิน ขับเคลื่อนของเรานะครับผมหรืออัศวินจักรกลนะครับผมนี่ครับผมของก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมคออัศวินของเรานะฮะเมลชากาศเราก็ปั้นได้ไป 28 ล้านนะเดี๋ยวผมรอรีวิวตอน 5 ดาวเหลือง
この星に俺と戦える生命体がいたか。
5 ดาวม่วงอีกหนึ่งครั้งนะครับผมจะรีวิวแบบตอนปั้นเสร็จสมบูรณ์ 5 ดาวเหลือง 5 ดาวม่วงนะครับผมโอเคครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะสำหรับคออัศวินเลเวล 10 นะครับผมเพื่อนๆ FC ทุกคนเนี่ยทำคออัศวินถึงเลเวลไหนกันแล้วก็คอมเมนต์กันได้นะครับผมส่วนวันนี้ LUNG YUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบาย